สวัสดีค่ะ ธรรมชาติรอบตัวค่ะ วันนี้เมื่อประมาณ3 ทุ่มนะคะ ฝนตกแรงมาก แล้วก็มีทั้งลมทั้งฝนแล้วค่ะ เหมือนพายุเลยอะค่ะ อันนี้เราก็หลังจากฝนซาแล้วฝนเบาแล้วก็ยังลงเม็ดอยู่นะคะ เราก็ออกมาดูข้างนอกว่าเป็นยังไงมั่งก็ มันมืดอะค่ะ มองไม่ค่อยเห็นก็คือเละเทะหมดอะค่ะ ก็ไว้ตอนเช้า ก็ค่อยเข้าเก็บข้าวเก็บของกันเนี่ย นี่ค่ะ ก็มาสำรวจความเรียบร้อย นกค่ะ เปียกตัวเปียกหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เปียกเป็นลูกนกตกน้ำเลยเหยียบประมาณนี้เลยค่ะ อารมณ์แบบได้เลยสงสารมากเลยค่ะ เขาก็นอนอยู่ที่ต้นมะม่วงเนี่ยค่ะ คงแบบลมมันแรงอะค่ะ ก็คงหลุดออกจากกิ่งไม้แล้วก็ คนละทิศคนละทางค่ะ ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ปกติที่ต้นมะม่วงเราก็มีนอน 6-7 ตัว
สลัดสิลูกสลัดขนได้ไหม
ไม่รู้ไปไงมั่งอะนะคะ
เปียกซกเลย
คงกระจัดกระจายกันไปคนละทิศคนละทางค่ะ
เปียกหมดเลย